การเข้าสู่ระบบโรงเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าเป็น ก้าวแรกของชีวิตเขา นะครับเป็นอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญ เราในฐานะเอกชนเนี่ยซึ่งเราก็มีกำไรกันพอสมควรอยู่แล้วหลายๆบริษัทเนี่ย เราควรที่จะเลิกบ่น แล้วก็มามีส่วนร่วมในการทำเรื่องพวกนี้
วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็อยากจะขอเรียนท่านผู้มีเกียรติ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านว่าจังหวัดราชบุรีโชคดีนะครับ ที่ทางคุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ทางดร.ไกรยศเนี่ยสององค์กรจับมือกันนะครับ ที่จะ ลงมาช่วยพัฒนาการศึกษา และเลือกจังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดแรก
ผมเรียนอย่างนี้ครับคือเราเองเนี่ยผมเองผมก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ อะไรเป็นการส่วนตัวกับจังหวัดราชบุรีนะครับ การที่เราจะมาทำการกุศลเนี่ยมันต้องทำโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์
หลังจากที่เราได้เริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนนะครับทางกสศ.ก็ได้มีการทำงานร่วมกับกลไกในราชบุรี ส่วนแรกคือการทำงานกับกลไกภาครัฐ เราได้มีการทำงานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ทีมงานเนี่ยในการตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะดูแลเด็กกลุ่มวิกฤต ส่วนที่2เราทำงานกับกลไกด้านการศึกษา โดยการค้นหาเด็กที่เป็นนักเรียนยากจนยากจนพิเศษ มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาเราเจอประมาณ700กว่าคน เราก็ได้มีการนำเงินนะครับที่ทางแสนสิริบริจาคเนี่ยมาสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาในช่วงรอยต่อ ในส่วนที่3เนี่ยเราได้มีการพัฒนากลไกที่เรียกว่ากลไก3ประสานนะครับก็คือมีอาสาสมัครทางด้านสาธารณสุขนะครับอาสาสมัครทางด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วก็อาสาสมัครทางด้านการศึกษาพยายามดึงทั้ง3กลไกนี้มาทำงานร่วมกันพาเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ยั่งยืนไม่หลุดซ้ำแล้วก็สามารถที่จะค้นหาในชุมชนได้ลึกจริงๆ10 อำเภอ 975 หมู่บ้านทั่วจังหวัดราชบุรีได้สำเร็จ
ความหวังได้เกิดขึ้นแล้ว ที่ผมอยากจะเห็นต่อไปคือแรงบันดาลใจเพื่อน ร่วมธุรกิจของเราเนี่ยเอกชนเนี่ย ให้มีความสนใจใส่ใจ แล้วก็ยอมลงมาทำเองบ้าง จังหวัดราชบุรีเนี่ยผมหวังว่าภายใน2 ปีครึ่งเนี่ยจะเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยที่ไม่มีเด็กอยู่นอกระบบการศึกษา แล้วก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะให้จังหวัดอื่นๆ ให้เอกชนรายอื่นๆเข้ามามีส่วนร่วม ในการที่จะทำให้ mission อันนี้เนี่ยของประเทศไทยเนี่ย เป็นไปได้ในอนาคตผมว่าช่วยคุณคนละไม้คนละมือ เลิกบ่นแล้วลงมือทำนะครับขอบคุณครับ